สวัสดีครับ ผมชื่อภู
สวัสดีครับผมชื่อเนตัน
วันนี้เราอยู่ในช่อง
pop cat คนไทยเด้อ
วันนี้ผมมาเล่น Speed draw กับเพื่อนที่ชื่อว่าเนตัน และโจทย์ของวันนี้ก็คือ วันที่แดด เอ่มอะไรนะเนตันอ่านหน่อยดิอืมวันที่แดด
วันที่
แดด
แจก
แดดแดดจ้าดิ แดดจ้า อ่ะเริ่มจากวาดพระอาทิตย์ก่อนเพราะแดดมันก็เกิดจากพระอาทิตย์ พระอาทิตย์แล้วไงต่อ อืมตีเส้นไม่ได้ มันต้องอันนี้ก่อน นี่สวย ไม่เห็นสวยเลยตรงไหนนะ นี่ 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 เด็กอนุบาล นี่ skill เด็กอนุบาล มันซูมไงมันซูมหรือเปล่าไม่ได้ เอาเอาเอาไม่ต้องมีอันนี้แล้วกัน อะไรนะ อย่างมะฮุไปดีกว่า เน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 ตันเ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 นตันว่าอันนี้จะได้ปะ เอาวาดไฟไง ไฟแบบแดดจ้ามากเกินไป แดดจ้าโอ้โหไฟแบบหืมแบบอันนี้มากเลย แบบร้อนมากๆเลยอ้าวไฟแบบลุกแล้วโอ้โห อืม แล้วก็ อืม ไม่ใช่มั้ง สีแดง สีแดง สีแดงก็ตรงนี้ เน เนตัน
เสียงอะไร
เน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 ตันเนตันว่าอะไรอะ เราวาดไฟกับพระอาทิตย์เนี่ย เราไม่ไม่อะไรมาก โอเคระบายสีเสร็จแล้ว
แล้วก็ไฟจากท้าย
อืมโอเค ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็จะมาวาดรูปไฟ เพราะอะไรนะนะนะ วันที่แดดจ้าน่ะ
เสร็จละ
เรายังไม่เสร็จเลย วาดเร็วจัง พี่เราดานะ เราว่า เนตันน่ะน่า น่าจะอันนี้ น่าจะวาด วาดรูปอืม อะไรไม่รู้ โอเคแค่นี้แหละ ขี้ขี้เกียจวาดแล้ว แล้วก็วาดทุ่งหญ้า แล้วก็มีพระอาทิตย์ยิ้ม โอเคแค่นี้แหละ ขี้เกียจวาดละ โอเคครับท่านผู้ชมแล้วไอ้นี่คืออีหยังเนี่ย เนเนเนตันทำทำอะไรอยู่เนี่ย อ๋อเกมเพนเพนบอล กลางอาณาเขต จากอาณาเขต จากอาณาเขตจากการไปแข่ง มาให้ให้คะแนนกันให้คะแนนกัน อืมอันนี้ของใครเนี่ย อันนี้น่าจะไม่ใช่ของเนตันมั้งแต่อืม อ่าอืมให้ อ่าให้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 ไม่ทัน อืมอันนี้เอ่ออ่า อันนี้ของใครเนี่ยเนตันใช่ไหม โอเคเนตันไม่พูดก็
ไม่ใช่
โอเคสองดาวพอ เอออันนี้ของของของเรา <laughs> น่าเกลียดมากเลยอะ เอาหน้าไปมุดที่ไหนดีเนี่ย อันนี้คือเอ่ม <laughs> เออเออ
ของเอา
เออเออ เออ โอเคโอเคโอเคเอา เออเออเอออันอันนี้ได้อยู่สอง
ของใครบอก
สองดาวพอสองดาวพอ สองดาวพอสองดาวพอ ผู้ชนะก็คือ อ้าว อ้าวอ้าวเราไม่ทำให้ตัวเราเป็นแบบนั้นมั้งอะ ทำไมตัวเราเป็นแบบนั้น เนตันทำไมตัวเราเป็นแบบนั้นเป็นไปได้อย่างไร ได้ได้เวลากางอาณาเขตเพนบอล ข้าเป็นใหญ่แล้ว เจ้าจงออกไปจากข้า คือ อาเทพพิทักษ์ เกเก้าศูนย์ โว้ย โจทย์ก็คือ
ชีส
ชีส เอ่อมันวาดชีสยังไงนะ ชีสแผ่นหรือชีสอะไรดีชีสอันนี้แล้วกัน
นี่ก็เป็นพิซซ่าของ
พิพี่พี่พิซซ่าก็เป็นชีส
พิซซ่าก็ได้
เราวาดชีสชีสแผ่นแล้วกัน เราว่าง่าย
พิซซ่าก็ได้ ได้พิซซ่ามันก็เป็นชีส
เราเอา เราเอาชีสแผ่นแล้วกันเพราะมันวาดง่ายดีก็แค่วาดสี่เหลี่ยมแล้วก็เติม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 เงาให้มันดูน่ากิน อืม
ตอนนี้มันออกมา
นี่โคตรสวยครับท่านผู้ชม นี่ชีสแบบเหลืองๆอ่อยเลยอันนี้เติมเงา แสงแดด
หมัก
ไม่สวยเลย แล้วก็อืม โอเคได้อยู่
ชี
ชีส ชีส I love cheese guy
สีเขียว
นี่โคตรสวยสีศิลปะอีลอนมัสก์ต้องซื้อรูปภาพนี้ แล้วก็อืมอะไรดี อืม อ่าวาดเงาแล้วกัน โอเค น่าจะประมาณนี้ได้แหละ อ่า สองเส้นแล้วกัน ใหญ่ๆยังกับหนูลาวเลยนี่หว่า อ่าโคตรสวยศิลปะแมว
เหลือง
ตั้งใจ
แบบนี้มันต้องน่าจะเป็นสีเหลือง
ตั้งใจ
ที่ท
โอ้โห ไม่ต้องตัดเส้นละ ขี้เกียจ โอเค แล้วไงต่อดีอืม วาดอะไรต่อดี วาดสีฟ้า แล้วก็บอกว่า เขียนว่า pop cat คนไทยเด้อ ไม่ไม่อะไร โอเค แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละ โอเค ได้เวลาไปกลางอาณาเขต โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปทำอะไรแถวนี้เดี๋ยวโอ้ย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 กลางอาณาเขตโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่กลางอาณาเขตสีเขียว อันนี้คือฝั่งสีเขียว โอ้ยเนตันครองอาณาเขตเนตันครองอาณาเขต คุณผู้หญิงคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมผมสีเขียวครับ ผมจะดูดผมจะเอาสีเขียวดูดดูดซับสีของคุณครับ เอ่มอ๋ออ๋อ เอา เอา อะไรเนี่ย หนูกินชีส สาม
ชื่อ
ชีส แล้วเออ อันนี้คืออะไร ดูดูดูไม่ออกอ่ะ อ่ะ อันนี้ของเราสวยปะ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 
สวย
สวยเออเออเออสมควรจะเป็นเพื่อนเรา ไม่โคตรสวยเลยท่านผู้ชมไม่ชี้สี่เหลี่ยมโคตรสวย มีคนบางคน โอ้โห อันนี้เลยเลตัน อืมเอ่ออืมสีดาวพอ เพราะเอ่มเราไม่ชอบสีเขียว มันมันมันมีผักเอออันนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สาม พอ
อ่าน
สามดาวพอสวยสวยสวยอยู่ เราได้ดาวนะ อันเนี้ยได้อันดับหนึ่งส่วนเราได้อันดับสอง แน่นอน เออเป็นไปได้อย่างไร เออ what เป็นมันเป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไรพิซซ่าชีส โอ๊ยทำทำเราทำทำโอเคโอเค ไม่เป็นไรแต่แต่แต่เราไม่ถูกใจเกมนี้มากเลยเพราะตัวเราทำไมมันเป็นแบบแบบแบบนั้นนะ ได้โอเคไปกลางอาณาเขตตรง โอ้โหสีฟ้าก็เยอะเกิน นั่นน่ะ อืม อ๋อค่ะเอาเนตันหาย เนตันหลุด
ใช่ เราหลุด
ไก่
แดงไม่ค่อยแดงแดงเราอยู่ที่ร้าน
มาเราจะวาดไก่ล้อแล้วกันไก่มันหน้าตาไงไก่อ่า อ๋อจำไปละ เหมือนจูราสสิกพาร์คนี่โคตรเหมือนนี่โคตรสวย นี่กอไก่เหรอ เนี่ย ไก่
พี่ภูอยู่ไหนอ่ะอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานแม่
มาบุตตองอยู่บ้าน
อยู่อยู่บ้าน
ถูกต้อง เนตัน
แม่กูอยู่บ้าน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ท่านผู้ชมครับ ผมวาดอ่ำกอไก่สวยไหมครับ นี่กอไก่แบบ สวยงาม เนตันแล้วถ้าเนตันขี้ ขี้เกียจวาดไก่เนเนเนตันวาดกอไก่เลยให้มันสวยๆอ่ะ นี่ศิลปะของแท้ ทำไมมันไม่สวย เอามาประมาณนี้น่าจะได้อยู่มั้ง ไก่ อืมไม่เอาไม่เอากอไก่ดีกว่า ลบทิ้งเลย เอาไข่ดีกว่า ไข่สีครีมแล้วอาจจะสีครีมไปจากไหน น่าจะประมาณนี้ได้อยู่มั้ง อันนี้ไข่โคตรสวย ศิลปะชายพันธุ์แท้ นี่โอ้โห มันไม่เหมือนไข่เลยมันเหมือนอืม ไข่อะไรนะ ที่มันใหญ่ๆอ่ะ นกนกกระจอกเทศ ใช่ปะหรืออันนี้ผิด อืมแล้วก็เติมสีเงาเข้าไปนี่โคตรสวยนี่โคตรสวยคนแค่นี้พอ อ่ะฮ่าฮ่าข้ากางอาณาเขตได้แล้ว ฉันฉันจะทำให้ที่นี่มีแต่สีเขียว สีเขียวเต็มพื้นเลย มันใกล้จะเต็มร้อยแล้ว อี เนตันเนตันไม่ทันแล้วล่ะเกิดเรากะอาณาเขตไปมามาสี่สิบชั่วโมงแล้ว เก้าสิบเจ็ดเอ้าใครมา อืม เอ่ออันนี้ดูไม่ออกรายงานเลยละกัน เออ เอิม ไก่ มันก็มันก็คือไก่นั่นแหละแต่มันเอ่อมันคือเนื้อไก่มันคือ เค เอฟ ซี เออความคิดสร้างสรรค์ให้สามดาว อืมอันนี้ของใครเนี่ยของเนตันใช่ปะ ทำไมมันรู้สึกแปลกๆจังเลยเนี่ย เออให้อืมไม่รู้เหมือนกัน สามดาวแล้วกันเอาไม่ทัน อันนี้ของเราโคตรสวยศิลปะอือหือ จินตนาการล้ำเลิศ สวยปะสวยปะสวยปะ อืมอันนี้ไก่ มันคือไก่ แต่เออโอเคโอเค อืมอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่แต่มองไม่ออกเป็นไก่ให้หนึ่งดาวพอ มองเป็นเป็ดมากกว่า ท่านผู้ชมมองว่าเป็นไก่หรือเป็นเป็ด อ้าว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 ไปดีกว่า